สวัสดีค่ะ FC น้องฮักแพงวรัญญาพรและกับ FC ของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าถึงประเด็นที่น้องฮักแพงวรัญญาพรน่ะ ได้เอาเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักมาร้องครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็คือค่ะพี่น้องย้อนไปในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย อุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ออกเพลงมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ในช่วงหนึ่งวันหนึ่งในมาแรงเนาะ แล้วฮักแพงกะได้มีการโพสต์บอกว่าสาวส่ำน้อยคอยฮักลำเพลินแบบจองเด้อเพลงนี้ว่าเสีย ก็คือเป็นเพลงที่ถนัดของน้องฮักแพง แล้วน้องฮักแพงกะจองสิมาเต้ยในเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ และก็ได้มีการทักแชทไปหาพ่อโจบอกว่า ขออนุญาตเอาเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร้องได้บ่ พ่อโจก็ว่าจัดเลยลูกนะ พอแบบนี้ก็มีกระแสออกมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนรอ มีคนท่าเบิ่งว่าฮักแพงสิเฮ็ดเพลงนี้ออกมาได้ดีส่ำใด แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังหรือว่าทุกคนที่ก่อนจะคอมเมนต์ อย่าคอมเมนต์เปรียบเทียบกันเป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะศิลปินคนไหนก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวหรือว่าอีกหนึ่งทางเนาะที่จะทำให้เพลงของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังไปทั่วโลกค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ฮักแพง ศิลปินผู้ใดก็ตามแต่นะคะ ที่ได้หยิบยกเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องเนี่ย ถือว่าเป็นการดีมากๆ เลยค่ะ แล้วล่าสุดนี่นะคะพี่น้องก็เห็นทางน้องฮักแพงได้มีการร้องเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง ขออภัยนะคะ ฮักแพงได้เอาเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งไปแกะ ไปร้อง ไปเช็คซาวด์ ไปซ้อมต่างๆ นานา อัดลงสตอรี่ ก็เห็นว่ากระแสตอบรับดีมากๆ และในบ่กี่มื้อที่ผ่านมาก็ได้มีการร้องครั้งแรกบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง เกินคาดแล้วก็ผิดคาดมากๆ หลังจากที่ได้มีการร้องออกไป บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ด้านลบด้านบวกนะคะ ก็มีประปรายไปเรื่อยๆ และก็คนให้การสนใจดีมาก จะมาดูว่าหลังจากที่ฮักแพงวรัญญาพรเอาเพลงของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปร้อง คนจะคอมเมนต์ว่าอย่างไรบ้าง สิเอาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ขอยกตัวอย่างจากเพจนี้นะคะ เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้เอาคลิปนะคะไปลง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เป็นคลิปที่เอามาร้องนี่แหละ ชุดสีทองๆ นี่นะคะ ผู้ใดอยากฟังเต็มๆ ก็สามารถไปเบิ่งได้ที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ พอเข้าไปเบิ่งแล้วก็เห็นว่าคนให้การตอบรับดีมากๆ บ่ว่าสิเป็นการแชร์ การกดไลค์ การคอมเมนต์ ก็คือสาวส่ำน้อยคอยฮัก ฮักแพงวรัญญาพร สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพิ่นให้แคปชั่นมาจังซี่ เดี๋ยวจะพาไปดูในคอมเมนต์นะคะ ว่าจะมีคนว่าอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ จะอ่านไล่จากคอมเมนต์แรกๆ ขึ้นไปข้างบนนะคะ ที่มันระบบลั่นออกมาให้สาวเนย คอมเมนต์แรกก็มาเลยนะคะพี่น้อง จะม่วนตอนไหน เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง สิม่วนตอนใด คอมเมนต์ต่อไป ร้องได้มันมาก แซ่บมากน้องฮักแพง ได้ฟีล ต้องลุกขึ้นเต้น เป็นสาวส่ำน้อย สายแดนซ์ เมโลดี้นะคะ คนก็บอกว่าทำดี ทำเกินเบอร์ สาวน้อยมาแรง เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ร้องไปเลย เพลงดีๆ ม่วนๆ ร้องไปเลย เพลงดีใครก็อยากร้อง สาวส่ำน้อยคอยฮัก แม่นค่ะพี่น้อง เพลงดีๆ แบบนี้ผู้ใดก็อยากร้อง ผู้ใดก็อยากหยิบออกไปร้องในการเต้ยโชว์ในคณะหมอลำของเจ้าของเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ร้องไปลูก ทำดีแล้วนะคะ มันมีคนอคติอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงคนมาอคติกับเราเนาะ จัดไปจวดน้องฮักแพง จวดสับๆ ไปเลย คนก็มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย อันนี้คือในแพลตฟอร์มของทางสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ได้มีการเอามาลง คนก็เข้ามาให้การตอบรับเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนบอกว่า เอาคำสอนของหลวงปู่ศิลามาแนบ บอกว่าคำสอนของหลวงปู่ศิลา ใครจะว่าอะไรเราก็ช่าง เขาพูดไม่ดีมันก็เป็นกรรมของเขา เขาพูดดีมันก็เป็นบุญของเขา เราอยู่เฉยๆ อย่าไปสร้างกรรมต่อกัน ไม่คิดร้าย ไม่พูดร้าย แล้วก็เป็นบุญของเราเองนะคะ ก็คืออย่าไปฟังคนที่ไม่หวังดีกับเรา อย่ามาอ้างลูกศิษย์หลวงพ่อถ้าจิตใจต่ำแบบนี้ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เข้าไปส่องดูคอมเมนต์ก็เห็นว่าคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เยอะมากๆ เลยทีเดียว และก็เห็นทางนักดนตรีมือมิก พอได้เห็นเพลงของน้องฮักแพงเนี่ย เห็นไหมทุกคน ก็พากันลุกเต้นค่ะพี่น้อง นี่เป็นช่วงที่ฮักแพงนี่ร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือมันเป็นเพลงที่ดี เป็นเพลงที่ผู้ใดฟังแล้วก็ม่วนไหมคะพี่น้อง มันก็บ่แปลกใจที่จะลุกขึ้นเต้นขนาดนี้ เดี๋ยวพามาเบิ่งคอมเมนต์จักหน่อยนะคะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทีมงานและแอดมิน มุมแบบนี้น่ารักมากค่ะ ชื่นชมแอดมิน มาตรฐานมาก รักเลยนะคะ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งดีมากๆ แล้วก็เพราะมาก น้องฮักแพงก็น่ารัก เห็นไหมคะทุกคน สาวส่ำน้อยคอยฮัก อุ๋งอิ๋งฮักแพง ให้กำลังใจ ม่วนไปหน้า ดังๆ ปังๆ เห็นไหม คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะนะคะว่า พอฮักแพงหยิบมาร้องนี่มันไม่จำเป็นต้องมีดราม่าเสมอไป ถามว่ามีดราม่าไหมในประเด็นนี้ พูดตรงๆ เลยว่ามีค่ะทุกคน แต่สาวเนยสิบ่หยิบยกด้านดราม่าให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันมีบางแพลตฟอร์มที่เอาไปลงโจมตีว่าเคลมเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเพลงของตัวเองซะแล้ว คิดว่าตัวเองร้องดีไปกว่าต้นฉบับหรือยังไงนะคะ ต้นฉบับก็คือต้นฉบับ อย่ามาเปรียบเทียบกัน คือตอนนี้คุณนั่นแหละกำลังเปรียบเทียบอยู่ เด็กน้อยบ่เคยเปรียบเทียบกัน แล้ว FC ที่ดีบ่เคยเปรียบเทียบ มีแต่คนชื่นชม มีแต่คนดีใจที่มีคนเอาเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปร้อง คันสาวเนยเป็นตัวอุ๋งอิ๋งเองนะคะ ก็สิดีใจมากๆ ที่แบบ มีคนเอาเพลงของเราไปร้องอะ เข้าใจไหม ไม่ใช่แต่ฮักแพงนะ ใครก็ตามแต่ที่หยิบเพลงเราไปร้อง มันสามารถดัง ไม่ได้ดังในแค่กลุ่มกลุ่มเดียว มันจะสามารถดังไปทั่วประเทศได้ ถ้ามีคนหยิบไปร้องเยอะๆ ศิลปินหยิบไปร้องเยอะๆ คนก็สิ เอ้ย เพลงนี้เพลงอีหยังน้อ คนก็อยากเอาไปร้อง เอาไปร้อง พอเอาไปร้องหลายๆ แพลตฟอร์ม เอาไปร้องหลายๆ องค์กร หลายๆ คณะหมอลำ มันก็เกิดคำว่ากระแสออกมา พอเพลงติดกระแสระดับประเทศเท่านั้นแหละ เพลงของน้องก็จะดัง ดังครองความดังอยู่แบบหลายๆ เดือนเลยล่ะค่ะพี่น้อง คือจั่งเพลงยายแหลม เพลงอิหยังก็ตามแต่ที่เคยมีกระแสดังมาก่อน เห็นบ่ล่ะ กับเพลงปัจจุบันนี้เพลงเด้งดึ๋งจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พอมันมีหลายๆ ศิลปินเอาไปร้อง เอาไปสนับสนุน แล้วก็ไม่มีการเปรียบเทียบ สิ่งที่ดีตามมาก็คือมันมีคนเข้ามาร้องตาม หยิบไปร้องตาม แล้วก็กลายเป็นเพลงดังนั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วยสำหรับคนที่ชอบเปรียบเทียบเนาะ คนคอมเมนต์ดีๆ ก็คือน่ารักมากๆ นะคะ เสน่ห์ทำนองลำเพลินจวดๆ ค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะพี่น้องว่า เพลงอุ๋งอิ๋งนะ เพลงนี้สาวเนยว่าเป็นเพลงที่เพราะจริงๆ เป็นเพลงที่ทำนองแบบลำเพลินที่ออกมาแล้วแบบมันเป็นตาฟังอะพี่น้อง เป็นเพลงแรกที่ฟังแล้วมันโจ๊ะ มันเป็นตาเต้น เป็นตาเอามาเต้ย คือจั่งว่า บ่ว่าสิเป็นในแอปติ๊กต็อกซี้ค่ะพี่น้อง เห็นศิลปินหมอลำลิปซิงค์ก็เยอะเด้อค่ะพี่น้อง เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้น้องดังไกลไปกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ดังอยู่ อนาคตดังกว่าเก่า นั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ฝากถึง FC ฮักแพง FC อุ๋งอิ๋งนะคะ ก็มีเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมี FC พี่อุ๋งอิ๋งมาให้กำลังใจน้องฮักแพงถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะทุกคน เพราะว่าก็คือสิฮู้กันดีอยู่ว่ามันมีอิหยังขึ้น เกิดอิหยังขึ้นในช่วงนี้ แต่ว่ามันก็สิมี FC ที่น่ารัก FC ที่คอยสนับสนุนทุกศิลปินที่นำผลงานของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเสนอต่อนั่นเองค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ สาวน้อย Esarn kabkhao นะคะ กะมีเรื่องมีราวน่ารักน่ารักมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำค่ะ